โอเค
สวัสดีครับ ทุกท่าน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดิมที่ไม่ได้อัพคลิปมาเป็นเวลา 2 อาทิตย์ ช่อง Sweet Acid นั่นเอง แต่เราทำการเปลี่ยนช่องใหม่ กลายเป็น SW
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
A มันคือคำย่อแหละครับคำย่อ
ย่อมาจากอะไรล่ะ
อ๋อ
ประมาณ
<chuckles>
โอเค
วันนี้มาทำอะไรครับอาบาโค
กูยังไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ทำอะไร
วันนี้น่าจะมาทำอะไร เราจะมาทำอะไร
Garry's Mod
จะมาเล่น Garry's Mod กัน
Garry's Mod เนี่ยครั้งแรกเพิ่งเคยเล่น ไอ้คุณเละไปนั่งไว้นั่นแหละแล้วให้เขาพูด
เปิดซิงครั้งแรกเคยเล่น
ให้เขาพูดกันไปแล้วผมจะลากเก้าอี้คุณนะ
โอเค วันนี้จะมาเล่น Gmod แบบสไตล์ของพวกเรา 3 คน 4 คนดิ
สี่คนลืมใครไป
แนะนำตัวทีละคนไหม
คนนี้ชื่ออะไรครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไม่ไม่ อันนี้แนะนำไปแล้วแนะนำไปแล้ว
อาบาโค เรามีแขกรับเชิญครับ 2 คนครับ อันนี้ใครครับ มาจากช่องอะไรครับ มาจากช่องอะไรครับ
สวัสดีพี่น้องเยาวชนชาวไทยครับผมเบสเองผมจากน้องใช่
เดี๋ยว
มาจากช่องอะไรครับ มาจากช่องอะไรครับ
ผมมาจากช่องเรสตีครับผม
อันนี้ครับ อันนี้อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไทยนะหรอกไม่ไทยนะหรอก
ไม่ทำ ไม่ทำ insert ไม่ insert อันนี้มาจากช่องอะไรครับ
อื ม
อ๋อผมมาจากช่องนัดโปเลียนที่3ครับ
โอเค
ผมไม่มีช่องครับช่วยผมด้วยผมไม่มีตังค์
โอเค
ไม่ช่อง ชื่ออะไรครับ คุณกวางครับ อันนี้ก็เลสนะครับ นี่
ผมชื่อโจเซฟสะ
อันนี้คุณกวาง วันนี้ทำอะไรครับ อาบาโค
เราจะมาเล่น Minecraft กันใช่ไหม
สร้างรถเพื่อไปสู้กับดาเบบี
<laughs> 10 วิธีเอาตัวรอดจากดาเบบี้
นั่นคอนเทนต์เหรอวะ
ตึงตึง ตึงตึง
คุณจะสังเกตได้ว่าข้างล่างมันเต็มไปด้วยผี
ถือว่าได้คอนเทนต์
แต่ตอนนี้มันยังไม่โผล่มา
ใช่
คุณสาธิตลงไปให้หน่อยครับ
จะสาธิตลงไปข้างล่าง
อ๋อ
โอ้ไม่
โอ้ย
โอ้ไม่ โอ้ไม่ ทุกคน
ดาเบบี
โอ้โห
ลิขสิทธิ์
โอ้
คลิปติดลิขสิทธิ์แน่
ลิขสิทธิ์
อันนี้มัน
นี่อะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นทำไมเลย
ไม่แม็กหันหลังดิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่
ช่วยด้วย โอ้โห เพลง
ชื่อว่าอะไร
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
สาธิตเพลง ลิขสิทธิ์
แหม
ตอนนี้เราต้องช่วยกัน
ไซ เกลียดกัน
เฮ้ย เรามีกำนัน
กำนันเดี๋ยวเราส่งกำนันไปฆ่าพวกมัน
<laughs> ส่งกำนันไปฆ่าดาเบบี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มี Infinity Stone
โอ้ ข้างล่างลุมเต็มเลย
อุ้ย
นี่ไง Infinity Stone
ฮะไม่ได้แดกกูหรอก นี่ ตัวนี้เรามีอาวุธลับ เรามีอาวุธลับเว้ยเพื่อน นี่เว้ย
โอ้
แม่งคือ รถหลีกภัย
เราจะมา ดูความ
เฮ้ยกว้าง
ถึกทนของมัน โดยการอะไรครับ ยิง RPG ดิ
โอ้
ปุ้ง
ย นะครับวันนี้จะมาทดสอบความอึดถึกทนหรือว่าจะไปอะไรกันของมึงอะไรของมึงเนี่ยมิก
เป็นโอเวอร์
นี่เป็นไง ขนาดรถไหม้ไม่เป็นไรครับโอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
กันครับกันครับรถไปครับกันกันได้ทุกอย่างครับกันได้ทุกอย่างครับ
เสนอขาย
รถไม่ รถไม่ไหม้
กันได้ทุกอย่างครับย่างเลยย่างสด
มา
รถไม่ไหม้ใช่ไหม
ภารกิจของเราวันนี้คือต้องปราบดาเบบี้
ไม่ไหม้ครับรถไม่ไหม้
ดับแรก กินชาเขียวกัน
มันจะรอดถึง2 วิเหรอวะ
ไข่เขียว
โอ้โหอย่ายิงอย่ายิง เข้ามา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 
อืม
ภารกิจของเราวันนี้คือเอาตัวรอด จาก
อืม
แรปเปอร์ชื่อดัง
เราไป
ที่ว่า
อืมโอ้
ชื่อว่า
รอดเฉย
บีดาบาย
Let's go
เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้
เอา หวังว่าเราจะรอดนะท่านผู้
หวังว่า
นำ ไปขึ้นเลย
คุณกวางเขาอาจจะมีอาวุธลับก็ได้ใครจะไปรู้
ก็มี
อาวุธลับเหรอ
ไปเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมลงไปสู้กันเลยก็ได้นะเจอกันตรงมุมอีกมุมหนึ่งของแมป
โอ้คนขับ แบบนี้
ไปไปเลยไหมไปเลย
เพื่อประเทศชาติที่เจริญ ประเทศอาวุธ
เจริญยังไงวะ
ประเทศ
ตอนนี้ไม่มี
กูขอไฟเตอร์
ในเวลาที่เราจะทำเสียสละเพื่อชาติ
เสียสละทำไม
สู้เพื่อพ่อชัยทัศน์
ใครวะ
หนึ่งอ้าวรถติด
รถติด รถเสียสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
โอเค โอ้โหเฮ้ย
ต้นรถเป็นไรอะต้น อุ้ย
โอ้โหมันเอาอันนี้ไปแล้วมันเอาอันนี้ไปแล้วโอ้โห
เสียงบีดคุ้นๆ โอ้โอ้
กลายเป็นรถแห่แล้ว <laughs> รถแห่
ติดใต้น้ำ เรือใต้น้ำ โอ้โอ้
เราต้องรอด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 ดิ
โอ้โอ้ โอ้เรือใต้คันเรือใต้คัน
รอดรอดรอด
เลิกกดก่อนกูเวียนหัว เออ โอ้โอ้โอ้
โอ้ ยแดบเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแหลกสัตว์เลย อย่าเข้ามาฉันมียางฉันมียาง อย่าเข้ามา
เอาไงดีท่านผู้นำ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องเรียก
เอาว่ะ
แหลกแหลกเหลือเกิน ดูเหมือนว่าเราจะต้องเรียก
คุณแม็กหันหลังดูสิ
เรียกหน่วยรบ หน่วยรบพิเศษ
หน่วยรบพิเศษ ต้องมีหน่วยรบพิเศษ
นินจา
ไม่ใช่ เป็นชาวบ้านที่เราต้องเขามาช่วยเหลือพวกเรา
ใช่ พวกเขาช่วยได้เรา
ชีแมน
มันมาแล้วเราต้องหาที่กัน
มันกระตุกอะไรนี่
หลบภัยจาก The Babe
ปืน
นี่แหละมีคิวของพวกเราอะ
เบฟ ใช่
พี่ ถุงมือธานอสใช้ได้ป่าวะ
เอ้ยอย่ายิงมันอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
เนี่ยเขาเปลี่ยนตายเลย
เอาละ คิดว่าเราจะรอดไหม
อ่ะ
รอดเพียงแค่เรามี
แล้ว let's go หายไปเลยหมดแล้ว ดาเบบีหายไปไหนหมดแล้ว
จะไปตามให้อ่ะ
<coughs> เราต้องสร้างค่ายกักกันก่อน
มาแล้วเนี่ย
แบบค่ายแบบ
อันนี้คือผู้รอดชีวิตใช่ไหม
<coughs> ค่ายลี้ภัย ใช่ผู้รอดชีวิต โอ้โห
จากการติดเชื้อของดา
ผู้รอดชีวิตผู้รอด
เอวอะเฮีย
เบบี้
ชีวิตผู้รอดชีวิต
เอว
ไม่นะผู้รอดชีวิตหนีลงน้ำ
โอ้โห โอ้โอ้
ไม่มีใครช่วยเราเลย
โอ้ย
ยิงไม่ตาย
ไม่นะ โอ้ไม่เหมือนว่าเราจะต้อง
ต้อง <laughs>
สร้าง ค่ายกักกันใหม่ค่ายลี้ภัย
ตรงไหนล่ะ
ให้ตายเถอะมันไม่ลดจำนวนลงเลย เราควรทำยังไงดีที่
ไม่รู้
น้ำเย็นดีนะสนใจมาเล่นด้วยกันไหม
มิกเราไปสร้างค่ายกักกันด้วย อย่าเพิ่งคุณกวางตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของ
ไอ้โย่
รัฐบาลเมืองจีมอส
เมืองขี่วัด ไม่ใช่ว่าเมือง
อย่าพัฒนาเหมือนตัวจริงนะ
<laughs>
ไม่โอ้พอแล้วเรื่องอะไรอย่างงี้นี่กูจบเลย
คลิปนี้จะบินไปแต่ทั้งลิขสิทธิ์เพลงทั้งอีกเรื่องหนึ่งขอไม่พูดแล้วกันมาละ
มันพังหมดเลย
เอา
โอ้โห
มันพังหมดเลย
ยิง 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 ไม่เป็นไรเรามีอาวุธอยู่เว้ย มึงใช้เป็นประโยชน์
ไอ้ผมพาเพื่อนมาหา
รัฐบาล รัฐบาลเมืองจีมอส
มีแค่นี้แหละงบฉัน งบกูมีแค่นี้แหละ
เอาไปทำอะไร
โอ้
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 ยผมเอาไปซื้อ
โอ้โห
โอ้โคตรแย่เลยตอนเนี้ย ตอนนี้
ดังแอมเลยสัส
ผู้ติดเชื้อได้ทำการกลายเป็นแรปเปอร์เรียบร้อยเราควรทำยังไงครับ
มานั่งเล่นน้ำด้วยกันสิปลอดภัย100%
ไม่เราควรที่จะสร้าง รถเพื่อที่จะไปปราบพวกมัน
โหได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยดูสิผมอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรใครทำอะไรผมได้ ไอเรือเต็มละ
รถโอ้ไม่รถ
นี่แย่งขึ้นเรือเหรอ
โอเคเอ้ยไอ้แม็กตรงนี้ปลอดภัย ท่านนายกรัฐมนตรีเมืองจีมอสครับตรงนี้ปลอดภัยมาก
เรียกผมว่าโอเลี้ยง
ใช่ไหมคุณ โอเคโอชา
หันหลังดีๆ
เฮ้ยไม่เอามิกไม่เอา
เห็นไหม
กูยังไม่อยากตาย
ผมเกี่ยวอะไร
ไม่เอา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 
ตอนนี้กูยังไม่อยากตายตอนนี้
ไม่กูหมายถึงชานมเย็นโอชานมเย็น
อ๋อ
โชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
โคชา งั้น ไปเลยกัน
ท่าน โอชานมเย็นครับ ไอสัตว์เรือไม่ปลอดภัยเลย
เรือมันปลอดภัยแต่ใครไม่มาเล่นระเบิดวะ
Let's go.
เอาลูกขาวแล้ว <laughs> จมจมจม
เฮ้ยเรือดำน้ำ ไอ้เว้ยรถดำน้ำโอ้ย
รถกับเรือหน้าตาไม่ใกล้เคียงกันเลยนะ
เราต้องสร้างค่ายกักกันใหม่โอ้โหให้ตายเถอะมันพังของเรา มิกเรามาสร้างค่ายลี้ภัยกัน วันน้ำไม่ได้เว้ย เอ้ยมันดำน้ำไม่ได้
ไอ้ ทำดูนี่สิ โอ้
มันแค่เป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเสียงปืนเหรอ ทำไมเสียงปืน เหมือนประทัดเลยวะ
เสียงปืน เราไปผู้ลี้ภัยมากมาย ผู้ลี้ภัยมากมาย
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
แม็กแม็ก ดูนี่สิ
โอ้ไม่เอาคนนี้ ไม่เอาพี่เต้ไม่ใช่พี่เต้สิไอ้ หวยเอ้ย คลิปนี้แม่งหลุดชิบหายเลย ไม่ไปฆ่าเขาทำไม
ผมอยู่สถานที่ปลอดภัยที่สุดจากทุกอย่างแล้ว
มองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเราปลอดภัย ประเทศชาติปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยเราปลอดภัยแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราเอาผู้รอดชีวิตมาก่อน
ไม่นะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ
อันนี้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
มาให้หมดเลย
พี่มาจากไหนวะ
มาให้หมด
เอาผู้รอดชีวิตมา
รอดชีวิตต้องมีซุ้มกันซุ้มทำซุ้มกัน
เอ้ยทำไมมันยิงกันเองวะ
มันไม่ถูกพวกกันมันไม่ถูกพวกกัน
มานี่
อ๋อแยกแก๊งกัน
แบบแบ่งชนชั้นแบ่งแก๊งแบ่งพรรคแบ่งพวก
เฮ้ยอย่าร้องกันดิ ใครไอ้อยู่ที่ก่อนคุณก่อน
อืม
มันร้องได้แบบ
โอ้โหชิบหายแหลกมาก ความแหลกแบบมหาศาล
เมื่อไหร่มันจะมากันนะ
เดี๋ยวมันก็มา
เปิดรอให้มันอยู่ไหนกันหมดวะ เอ้ยโย
เออ
เตรียมยิงทุกคนเตรียมยิง
นั่นแหละ
ทุกคนโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก อ้าวอ้าว อ้าวไม่ เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ผมไม่ได้กด
เสกมันใหม่เดี๋ยวนี้ โอ้โหมาเต็มเลย
จีด่วน
แรงจีแรงจีมันมาแล้วทุกคนยิงมัน
โอ้โห
โอ้โอ้ แรงจีโอ้โห
เตรียมยิงโอ้ย
หายเกลี้ยง
ค่ายลี้ภัยกู
จีทำอะไรไม่ได้ไป
ค่ายลี้ภัยกู ไม่นะประชาชนความปลอดภัยเอาปืนไปทุกคนเอาปืนไป
เฮ้ยมาแล้วโอ้ โอ้โหโดนกวาดเรียบเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ค่ายรีภัยเราไม่สำเร็จ
ประชา โอ้โหแล้วแม่งลุมตี
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ทุกที่เขาอยู่ทุกที่
แม็กดูนี่ดิ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอ้ย ป้อมปืนช่วยกูไว้ป้อมปืนช่วยกูไว้
แม็กดูนี่
ไม่สามารถยิงได้
หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ
มิกป้อมปืนช่วยเราไว้มิก
แม็ก ไม่รู้อะ
ป้อมปืนไม่มีวันตายหรอวะเนี่ย
ใช่โอ้เขาช่วยเราไว้
เอ้ยเรากักขังมันไหมกักขัง โอเคเรากักขังมันแล้ว
จริงสิ เอ้าโย่ what the fuck
What the fuck
มันเป็นสิ่งเดียวที่อาจจะช่วยเราได้ในภายหลัง แล้วก็ใช้ได้ตอนนี้ได้เลย
แล้วมันจะฆ่ามันได้เหรอ โอ้โหโอ้โหแสงจ้าเลยเฮีย
ว้าว
<laughs> เห็นอยู่นิดนึง
อ่ะ
<laughs> เลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยกลายเป็น
เฮ้ย กูเห็นดาวเบบี้
เฮ้ยดับเบิล
มันยังไม่ตาย
หมดเลย
มีสิ่งเดียวที่ช่วยเราได้ไหม
แล้วกบมาจากไหน คืออะไรวะ
โอเคช่วยได้จริง
<coughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรื่องไหน
มาเรามาสร้างเรือเล่นกันดีกว่า เรามาสร้างเรือแข่งกัน
เรือ
มาสร้างเรือแข่งกัน เอ้ยจะ
สร้างไงวะก่อน
ฮะ
สร้างเรือไว้สำหรับรบกับดับเบบี้
ให้ผมสร้างเป็ด
ยังไม่จบกับดาเบบี้อีกเหรอ
สร้างเป็ดและสร้างง่ายด้วย ไอ้มัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่
เอสนะจะนะถั่ว
จะติดเทอร์โบนะครับผมจะติดเทอร์โบสัก2ตัว ไม่เอา3ตัวเลยดีกว่า แล้วก็
ทำไมมันไม่ลอยวะ
ทำการ
เฮ้ย
เกิดอะไรวะ รถเสีย
ตกใจว่าแบ็กสเต็ปเจอสปายแบ็กสเต็ป
รถเสีย
เราเสียสตาร์ทติดเปล่า
นั่นแหละคำถามที่ดี
ต้นรถเป็นไรอ่ะ โอ้ยยังไม่ทันพูดเลย
ไอ้รถหายไปแล้ว
รถเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่ง
รถอ๋อนี่ไง ไหนดูดิ
เดี๋ยวกูขึ้นด้วยกูขึ้นด้วย
มันไม่มีตัวตนด้วยซ้ โอ้ อ้าว เฮ้ย
ตึงดึง โอ้ย ไม่นะ แกฆ่าฉัน
เลย ไม่มีแต่โครงบ้านด้วยครับ
ค่อยๆค่อยๆตกอย่างช้า
เอ้า
เฮ้ย ตู่
ๆเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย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  โอ้
หมายถึงตู้เย็นตู้เย็น
อ่า
เอ้ย มิกมิก เอ้ยมิกมิก โซฟาติดขี้เลย
Overcharge ไง
ติดเยี่ยวแล้ว
ติดเดียว คนที่ไม่เล่น TF2 ไม่เก็ต
มันแหลกอะไรอ่ะ
เลยติดเยี่ยวเลยติดเยี่ยว
ติดขี้ติดขี้
มันแหลกอะไร
โอ้โห เหี้ยจะตายแล้วไอ้ตู่เอ้ย
แหลกแล้ว
วิ่งเลยเนี่ย เฮ้ยตู่ไหน ตู่พบทอนเปล่า
ตู่ภพพรตู่ภพพร
แหลกอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ตู่จังตู่จัง
ตุปตอน
ทิปสองเพนคืออะไรวะ ออสเตรเลียมโก
ก็สีเอาไว้มาไว้เพ้นพวกหมวกกันพวกเนี้ย เก็ตจะไหมหมวกในที่สองอ่ะ
เพนอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ก็ลองดูสิ
เพนไม่ได้
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยรู้จักจอห์นอาบาโคเปล่า
รู้จัก
กด
โอ้ย
เราต้องทำให้เครื่องมันแข็งแกร่งที่สุด นี่คืออะไรวะ
เฮ้ย
<chuckles>
อ๋อเป็นไฮดรอลิก
It's another one.
หยุดก่อนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
นั่นมันอะไรอะนะ
เออรถไถจากโลกอนาคต
เฮ้ยมันไม่ใช่สักหน่อย
โอ้
ใช่จังแล้ว
ไปแล้วโอ้โหความเจริญ
รถไฟที่จอห์นสไลควรมี
โคตรจะ
เอ้ย
ความเจริญ เอาความเจริญร่วงแล้ว
เอ้ย
นายแห่งอนาคต
มันบินไปไหนแล้ววะนั่นน่ะนะ
เจ้าหนูนี่
มิกมิกมิก มิกดูนี่ นี่คืออะไรวะ อ้าว อะไรวะ
เฮ้ย
ติดขี้เอ้ยรถตู้ติดขี้
รถตู้ติดคิ ทำไงวะ
ตัวที่
อ้าวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ <laughs>
ลาไปก่อนครับ
เออ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยกล้องบิน
เออ วันนี้